ก็น่าจะเป็นการยืนยันนะครับถึงเอกภาพของพรรคร่วมทั้ง แปดพรรคนะครับว่าสามารถที่จะ รวบรวมเสียงไม่ให้แตกแถวแล้วก็ให้มีเอกภาพในการโหวตนะครับ สำหรับกรณีของรองประธานคนที่หนึ่งคุณปดิพัทธ์นะครับก็เห็นว่ามีการโหวตแข่งนะครับตัวเลขที่ออกมาสามร้อย สิบสองเสียงนะครับแต่ทุกท่านต้องเข้าใจว่าทางของพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลไม่ว่าจะเป็น คุณวิโรจน์เปาอินที่เป็นประธานนะครับก็ไม่ได้ลงเสียงนะครับทางของผมก็มีสสที่ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปไม่ได้มีคนที่จะขึ้นมาแทนได้เป็นต้นนะครับคุณเข้าใจว่ามีสมาชิกของพรรคร่วมท่านหนึ่งไม่ได้มาประชุมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วตัวเลขที่ที่ออกมาแสดงถึงเอกภาพแล้วก็แสดงถึง ความเป็นน้ำหนึ่ง ใจเดียวกันของพวกเราแล้วก็มีตัวเลขที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆน่าจะเป็นทิศทางที่ดีนะครับว่าสิ่งที่เราได้แถลงข่าวพี่น้องประชาชนใน สองสาม ครั้งที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็น เอ็ม โอ ยู ในการจัดตั้งรัฐบาลครั้งแรกรวมถึงสิ่งที่เราได้แถลงร่วมเมื่อคืนนะครับสามารถที่จะผลักดันข้อตกลงต่างๆของพรรคจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็เป็นแนวโน้มที่ดีมากนะครับในการเข้าสู่การจัดตั้งรัฐบาล ต่อไปนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับก็ต้องขอยืนยันกับพี่น้องประชาชนนะครับว่ามีการพูดคุยของแกนนำของพรรคก้าวไกลรวมถึงผมกับท่านอาจารย์วันนอร์ท่านประธานสภานะครับแล้วก็รองประธานคนที่หนึ่งคนที่สองว่ากฎหมายสำคัญสำคัญที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องแรงงานกฎหมายสำคัญที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องชาติพันธุ์กฎหมายสำคัญที่เกี่ยวข้องกับสุราก้าวหน้าแล้วก็สมรสเท่าเทียม จะไม่เป็นอุปสรรคนะครับในการที่มีบุคลากรทั้งสามท่านเป็นประมุขของฝ่ายนิติบัญญัตินะครับรวมถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในการผลักดันกฎหมายสำคัญสำคัญตามที่ได้แถลงเมื่อวานข้อที่สี่ที่เกี่ยวข้องกับ การนิรโทษกรรมคดีทางการเมืองแล้วก็การปฏิรูปกองทัพอย่างที่ได้แถลงไปแล้วเมื่อวานนะครับในส่วนนี้ก็คงเป็นส่วนของผมนะครับยังไงให้ รองประธานสภาคนที่หนึ่งได้มีโอกาสพูดคุยกับพี่น้องสื่อมวลชน
ครับสวัสดีนะครับพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านนะครับก็ปดิพัทธ์ สันติภาดานะครับสสจากพิษณุโลกเขตหนึ่งพรรคก้าวไกลนะครับก็วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับใน ความสนใจนะเพราะว่าถ้าพวกเราได้ติดตามดูเนี่ยการเลือกตั้งประธานเนี่ยครับที่เป็นความหนักอกหนักใจของพี่น้องประชาชนรวมถึงสื่อมวลชนที่ต้องการความชัดเจนใช่ไหมครับก็วันนี้ก็ปรากฏว่าทุกอย่างดำเนินไปได้เรียบร้อยดีนะครับแล้วก็คะแนนเสียงที่ผมได้รับต่อให้จะมีการเสนอชื่ออีกท่านหนึ่งมาก็เป็นบรรยากาศการ แข่งขันแสดงวิสัยทัศน์แล้วก็โหวตนะครับแล้วคะแนนที่ออกมาก็ผมได้รับความไว้วางใจ นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราน่าสนใจมากขึ้นอีกก็คือว่า ทาง คณะทำงานก็มีข้อตกลงนะครับว่าประธานสภาและทีมประธานสภาจะดำเนินการในวาระอย่างไรให้สภาไทยของเรานั้นก้าวหน้าโปร่งใสนะครับแล้วก็เป็นของพี่น้องประชาชนมากขึ้น ผมมีโอกาสได้คุยกับทางท่านอาจารย์วันนอร์นะครับก็เห็นตรงกันในหลากหลายมิตินะครับแล้วก็จะผสมผสานระหว่างประสบการณ์นะครับแล้วก็ความรู้ความตั้งใจใหม่ๆเทคโนโลยีใหม่ๆเข้าด้วยกันผมคิดว่าจะเป็นส่วนผสมที่ดีมากที่ทำให้สภาของเรานั้นก้าวหน้าได้นะครับถ้าแล้วก็ส่วนของพี่น้องสื่อมวลชนซึ่งเป็นส่วนสำคัญมากนะครับในการทำงานการเมืองหรือว่า อิสระภาพของสื่อการเข้ามาใช้บริการหรือว่าเข้ามาดำเนินการที่นี่นะครับผมก็น้อมรับทุกข้อเสนอนะครับที่จะทำให้การทำงานของพี่น้องสื่อมวลชนนั้นดีขึ้นนะครับสะท้อนออกมาได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เราก็คิดว่าอาคารสภาแห่งนี้ที่ยังมี พื้นที่ในการพัฒนาอีกมากมายเพื่อทำให้สื่อมวลชนทำงานได้ดีประชาชนเข้ามาใช้งานได้อย่างปลอดภัยนะครับรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งรู้สึกถึงอำนาจที่เขามีในสภาแห่งนี้นะครับก็อยากจะให้พี่น้องสื่อมวลชนได้ช่วยกันนะครับก็สำหรับผมก็เป็นบทบาทใหม่ที่ท้าทายมากนะครับแล้วก็ตั้งใจ เมื่อได้รับความไว้วางใจจากสภาแล้วนะครับก็จะ ผมได้ลาออกจากกรรมการบริหารพรรคเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะเริ่มต้นทำงานอย่างเป็นกลางตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยครับ